สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ จากปัญหาด้านผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจึงเป็นเรื่องยากนะคะ ที่เกษตรกรแต่ละคนจะแก้ปัญหาได้สำเร็จตามลำพัง เกษตรกรก็จะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยการรวมกลุ่มกันค่ะ สหกรณ์การเกษตรเป็นสหกรณ์ประเภทหนึ่งนะคะ ที่จัดตั้งขึ้นในหมู่ผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตร รวมตัวกันจัดตั้งขึ้น และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลต่อนายทะเบียนสหกรณ์โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และก็ช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น รวมถึงการดำเนินธุรกิจรวบรวมหรือรับซื้อผลผลิตจากสมาชิก และเกษตรกรทั่วไปของสหกรณ์การเกษตร ทำให้มีอำนาจการต่อรองด้านราคามากขึ้น ที่สำคัญก็คือการจำหน่ายผลผลิตในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
พี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีความชำนาญในเรื่องการผลิตสินค้าต่างๆที่ตัวเองมีความชำนาญไม่ว่าข้าวไม่ว่ายางพาราหรือต่างๆที่เขาผลิตนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พบก็คือว่าเรื่องของการจำหน่าย พี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหาช่องทางจำหน่ายไม่ได้เพราะการที่ส่งเสริมให้ให้มีตลาดต่างๆในแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้กับตัวเกษตรกรในการที่จะมีช่องทางจำหน่ายมากกว่าเดิมที่เกิดขึ้นนะครับ ตลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้จำหน่ายทุกวัน หรือจำหน่ายทุกวันก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้องสมาชิกก็จะได้มีโอกาสได้มารู้จักการค้าการขายมารู้จักบริหารการจัดการในการสินค้าตัวเองให้อย่างมีประโยชน์จะได้รู้ราคาว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่ตัวเองผลิตเนี่ยราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรในการที่ได้มีตลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะให้ความสำคัญนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์เราก็จะเน้นว่าตลาดเหล่านี้ต้องเป็นตลาดที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกมาขายเองเขาจะได้มาเรียนรู้การขายแล้วก็เขาจะได้ศึกษาแล้วเขาจะได้ผลิตสินค้าตามที่ตลาดต้องการว่าขณะนี้ที่เขาผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีความต้องการของตลาดไหมข้าวที่ผลิตนี่ควรจะเป็นข้าวอย่างไหนนะครับหรือผลผลิตต่างๆเนี่ยทำอย่างไรที่จะได้คุณภาพดี ว่าผู้บริโภคเนี่ยประชาชนที่มาซื้อเนี่ยต้องการสินค้าแบบไหนก็จะได้เรียนรู้เหล่านี้ไปเพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาอาชีพตัวเองเพื่อให้ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากสินค้าที่มีอยู่แล้วนะครับการขยายผลเนี่ยเราก็ไปสู่สหกรณ์ในแต่ละพื้นที่ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเรามีทุกทั่วอำเภออยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลายหลายแห่งที่เขามีตลาดกลางอยู่ก็มีหลายแห่งที่มีลานตากเออสิ่งว่างๆอยู่เนี่ยเราก็เชิญชวนให้เขาว่าสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นตลาดชุมชนตลาดเกษตรกรให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ได้มีโอกาสมาร่วมซื้อร่วมขายกันมันต้องขยายผลไปที่สหกรณ์ซึ่งมีความเข้มแข็งอยู่แล้วผมคิดว่าเนี่ยเราได้ให้นโยบายไปแล้วกับสหกรณ์การเกษตรต่างๆว่าเหล่านี้ต้องเป็นการที่ช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ให้มีช่องทางการตลาดให้มากขึ้น
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงให้ความสำคัญต่อระบบสหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจและสังคมที่สมาชิกร่วมกันจัดตั้งเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้ความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการของคณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาการตลาดกลางสินค้าเกษตรและ OTOP โดยระบบสหกรณ์จะสามารถให้บริการสมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำให้สมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ